วัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับคนดูทุกท่าน มาพบกับ
อ่า
Tonehub
ใช่ครับ
Studio
วันนี้เราพบกับแบรนด์ใหม่ ที่เราสดๆจริงๆเพิ่งได้กันมาจริงๆก็เป็นแบรนด์ที่ออกมาได้สักพักแล้วมั้ง
ครับ ใช่เป็น house brand ของคนไทย
ปีหนึ่ง เป็น house brand ของห้างเครื่องดนตรีไทยร้านหนึ่ง
จะ Music Arm
Music Arm
จะ
ก็มีหลายสาขาเนาะก็เห็นเห็นกันอยู่ตามห้าง
ครับ ก็แบรนด์ Gusta นั่นแหละครับ
อ่า
ที่หลาย ๆ คนได้ยินกัน
ก็น่าจะฮอตฮิตกันอยู่ช่วงหนึ่งเลยแบบสำหรับสำหรับกีตาร์ starter ที่แบบว่าได้ฮาร์ดแวร์เป็น Wilkinson
ใช่
ให้ลูกบิดล็อกสาย ได้คอ roasted maple อะไรอย่างนี้ก็มีตัว จี เอส ที ศูนย์ห้า ที่ตอนนั้นออกมาแล้วก็ฮิตฮิตกัน
อืม
เป็นเป็นที่พูดถึงกันพอสมควร แต่ทีเนี้ยปีนี้เขาออกก็ออกรุ่นใหม่มา ชื่อ Gusta Standard
อ่า เป็นเป็น range ซีรีส์เลยใช่ไหม
ใช่เป็น Range Series ตัวนี้ชื่อ Standard ก็จะเป็นตัวที่
ซีรีส์ Standard
ต้องบอกว่าเป็นตัวเอาตัว จี เอส ที ศูนย์ห้า มามาต่อยอดมากขึ้นขายราคาแพงขึ้น
ครับ
อะไรประมาณนั้น
แล้วก็ spec ก็อัปเกรดขึ้นด้วย
spec ก็อัปเกรดขึ้นด้วยประมาณนั้น
นะไม่ได้ <laughs> ไม่ได้แพงแต่ราคา
ไม่ได้แพง
ต้องบอกด้วย spec มันดีขึ้น
อ่า
<laughs> อุ้ยโทษ อ่า
สำหรับ spec ตัวนี้ ก็ตัวลูกบิดตัวนี้เป็น hard เป็นฮาร์ดแวร์ทอง เป็นลูกบิดล็อกสายของ
ครับ
Gusta เอง ก็ลอง
ล็อกด้านหลัง
ล็อกล็อกด้านหลังลองบิดแล้วก็โอเคก็ธรรมดา อ่า เนี่ยตัวลูกบิดโอ้แม่งหนัก ถือถือมือเดียวไม่ได้เลยสองตัวที่ผ่านมาถือมือเดียวได้ เนี่ย ตัวนี้ลูกบิดเป็นลูกบิดล็อกด้านหลังของ Gusta เป็นสีทอง
ครับผม
คือแบบเธอต้องเท้าความกว่าตัวนี้ต่อให้เป็น Gusta Standard ก็จริง แต่เป็นสี Limited Edition ด้วยตัว
อ๋อ
อ่า เป็นสี Limited Edition
สีสีดำอะไหล่ทอง
ใช่ สีดำอะไหล่ทอง ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่า จะมีกีตาร์แบรนด์หนึ่งที่ที่เป็นแบรนด์เป็น boutique brand ทำทำ signature ให้กับคุณคุณมาเทอัสอาซาโตะก็สีประมาณนี้แหละ
อืม
นะทำจากกระดูก
ครับผม
คอเป็น roasted maple
ครับ
เขาบอกว่าเป็น flame กับ bird eye roasted maple
เขาบอกว่าเขาคัดมาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่คัดแบบว่าให้มีติดนิดหน่อย
ให้มีติดลายติดเลยมา
ไม่ได้คือแบบคือลายเนี้ยอาจจะไม่ได้จัดจ้านมาก แต่แบบว่าคือติดคือให้มีลาย flame มีลาย bird eye ติดประมาณนึงเพื่อความสวยงามอะไรประมาณนี้ dot เป็นเรียกว่าอะไรวะไอไอเปอร์คอยอะ
ครับ ดู spec
abalone abalone เปลือกหอยเป๋าฮื้อ
Abalone
จริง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 
ใช่ใช่คอเป็น เก้าจุดห้าอ่ะ
อ่า bridge ก็อย่างที่บอกไปตะกี้นี้เป็นวิวเป็น Wilkinson
ครับผม W ทู ดับเบิลยู วี สอง
อ่า เป็น bridge เป็นสองเสาด้วย
ครับ
หนึ่งโทนหนึ่ง volume ตรงนี้ ตรงนี้เป็นแบบ split coil เอาไว้ตัดคอยตัว humbucker ถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับผม
แล้วก็สวิตช์ห้าทางปิกอัพเป็นของเขาเอง
อืม
บล็อกคันโยกก็ อย่างที่คนชอบ concern กัน อันนี้เป็นบล็อกเต็มนะ แต่รู้สึกจะเป็น zinc
ครับ สีดำ
รู้สึกจะเป็น zinc หรือเหล็กวะ
สิง
ไม่ชัวร์ว่ะ คือมันทา
มันทาเคลือบดำไว้ไง
คือมันทาสีมันดูยาก
เออ
สิ่งหนึ่งที่ชอบคือการต่อต่อ bolt-on ของเขา ก็จะเหมือนก็จะเหมือนกับ
Contour bolt
กับ เอ แซด ไปเลย
เออ
เหมือนเดะเลย ใช้คำนี้เลย เหมือน
เอามีเว้า ตรงช่วงนี้นี่
Ibanez เอ แซด ใช่มีด้วย
ใช่
ก็จะเหมือนจะเหมือนกับ Ibanez เอ แซด เล่นได้ ลื่นไหล ควานลึกก็เล่นได้
ควันได้เราลองกันก่อนคลิปแล้ว
ควานลึก ควานลึกก็สบาย ทุกอย่างก็สบาย
ครับ
เดี๋ยวผมจะส่งให้พี่ดอยไปจัดการทดลองเสียงกันดีกว่า
อืมน้ำหนัก หนักพอตัวอยู่
น้ำหนัก ใช่ น้ำหนัก อ๋อ ใช่ ลืมพูดถึงไม้ ถึงไม้ body ส่วนตัวไม้ body ตัวนี้เปลี่ยนจากตัว จี เอส ที ศูนย์ห้า ที่ก่อนหน้านี้เป็น basswood ตัวนี้จะเป็น Alder
อืม ไม้ Alder ใช่
อืม ใช่ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น Alder
scale range ยี่สิบห้าจุดห้า นิ้วธรรมดาบอกไปยังบอกไปแล้ว
อ่า อ่า เนี่ยกำลังจะพูดอยู่ว่า scale range ยี่สิบห้าจุดห้า นิ้วก็คือ
อ๋อ
Strat ธรรมดา เป็น เป็น super Strat
ใช่ครับ
แต่เรา แต่สิ่ง แต่สิ่งที่เราจะตัดสินกัน เราต้องตัดสินกันเรื่อง sound เนาะ
อืม
มาลองกันดูดีกว่าว่าเป็นยังไง ส่งให้พี่ดอยดีกว่า
ปึ๊บ
มาเดี๋ยวเราจะพูดกันเรื่องของ อ่า setup ประจำวันนี้ก็คือเหมือน เหมือนเดิมทุกอย่าง ก็คือ clean เป็น
ถ้าใครติดตามช่องเรามาอยู่แล้วก็อย่างที่รู้ใช่
clean ก็จะเป็นเป็น Captain Morgan
ครับผม
boost ด้วย ถ้าเล่น crunch ก็จะ boost ด้วย ไอ้อะไรนะ ซอ Xotic Boost แล้วก็แตกเป็น
โซติก
Friedman
ใช่ ทุกอย่างที่เราพูดมานี่คือจำลองอยู่ใน
Quad Cortex หมดเลย
Quad Cortex ใช่
ก็อย่างที่บอกนะ ช่องเราจะไม่มีแอมจริงนะฮะ
ไม่มีแอมจริงครับ เดี๋ยวป้าข้างบ้านด่า
อันนี้ อันนี้คือเรื่องจริงฮะ ไม่ได้โจกนะฮะ ก็ในกล่องของ Gusta นะฮะ ก็จะมีเป็นหกเหลี่ยมแถมให้มาสามไซส์ แบบเป็นกระเป๋าเลยฮะ เอ้ย อันนี้เจ๋ง อันนี้เจ๋ง เพราะหลายๆทีชอบมาเป็นซองพลาสติกธรรมดาแล้วแบบ แล้วแบบก็หายกันนะเนาะ รอบนี้ให้มาเป็นกระเป๋ายางแบบดีๆ แล้วก็มีคันโยก ก็แน่นอนเขาติดชุดคันโยกมาก็ต้องให้ใกล้คันโยก แล้วก็ให้เป็นสีทองด้วยจะได้ matching กับฮาร์ดแวร์ สุดท้ายแถมสายแจ็คธรรมดาสำหรับ starter นะฮะ ก็เป็นอะไรที่แบบควรมีควรมี ประมาณนี้ฮะสำหรับของแถมของ Gusta ตัว Standard Limited Edition ของเรา
เริ่มจาก bridge นะครับ เป็น full humbucker จะลองไป overdrive ดูนะครับ เดี๋ยวจะไล่ไวๆ ตัดคอย แล้วก็ตัดคอยดูนะ
ก็เรื่องเสียง
เรื่องเสียงเนี่ยอ่าผมอยากพูดว่ามันต้องแบบมันขาดอะไรดีกว่า
อืม
มันขาดความ sparkle อ่ะ
มันขาดประกายมันขาดประกายเสียงย่านแหลมที่มันที่มันพึงมี
ส่วนตัวนะส่วนตัวนะ เออ ใช่แต่แต่มัน make sense เพราะว่าราคามันไง
อืม ก็ไม่ได้ก็
ใช่มันมันไม่ได้กีตาร์ที่แบบมัน
อืมอืมอืม
คือสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันมีอยู่ในกีตาร์ในระดับแบบ range ประมาณแบบหมื่นห้าสองหมื่นอะไรราวๆนี้ขึ้นไปแต่ตัวนี้มันยังไม่ถึงหมื่นเลย
อ่าเก็ต get อืม ตัวนี้มันยังไม่ถึงหมื่นมันเก้าพันแปดพันกว่าเก้าพัน
ใช่ ใช่มันจะต้องบอกว่ามันอิงไปที่ย่านเบสกับย่าน
ก็ อืม mid
mid มากกว่า pick up character ของมัน
มันจะมีความ muddy ความเป็นก้อนๆ ความจะว่า warm ก็ไม่ warm นะ
อืมอืม
เออ มันจะมีความเป็น muddy ความเป็นก้อนๆ ซึ่งก็อย่างว่าแหละ มันเป็นเซ็ตปิกอัพราคาเนี้ยกับกีตาร์ราคาเนี้ย
ใช่ครับ
เป็นสิ่งที่เรามักเรามักจะคาดคาดการณ์กันได้ว่าเรามักจะเจอกันบ่อย
ใช่ มันจะไม่ใช่ sound ที่มันฉูดฉาด
ๆ อืม
มาก เอาไปเล่นแบบเสียงแตกเมื่อกี้ก็ยังแบบตังหงิดตังหงิดอยู่แบบพยายามสะบัดให้มันประกายเวลาผสมแก๊กอะครับ
อืม
ผมจะพยายามสะบัดให้แบบประกายมันออก
อืม อืม
แต่มันก็ยังไม่ค่อยออก
อืม
อืม เพราะฉะนั้นผมว่า character pickup มันอิงไปทางแบบย่านเบสเบส
มันมาจากมันมาจากอีกอีกปัจจัยหนึ่งด้วยด้วย
mid mid
character ปิกอัพเป็นอย่างนี้อีกข้อหนึ่งคือ output ของปิกอัพ
อีกข้อหนึ่งคือ output ของปิกอัพอ่ะ
มัน มันอ่อนแอถ้าให้พูดกันตรงๆเลยมันอ่อนแอ
ใช่
คือมันคือมันน้อยคือมันน้อยเกินไปที่แบบจะจะเอาจะเอามาบูบูล้างผลาญแล้วยิ่งเจอ character ที่มัน muddy บวกบวกเข้าไปอีก มันเลยกลายเป็นว่า มันเลยมันเลยกลายเป็นว่าไอสิ่งที่ออกมามันจะมีแต่เบสมีแต่ความอุยอุยอุยที่อยู่ตรงนั้นซะมากกว่าที่จะแบบจะมีความเป็นโน้ตออกมาแล้วเป็นโน้ตผ่าออกมาชัดเจน
อืม ครับ
ถ้าให้พูดกันตามตรงก็คือมันเป็นกีตาร์ที่ต้องการการการไปต่อ
มันไปต่อได้
อ่าใช่
พอผมบอกเลยอย่างแรกที่ผมประทับใจก็คือ
คอดีใช่ไหม
คอดีแล้วก็ล้วงอ่ะ ไม่มีติด
อืม
ไม่มีติด fret
แล้ว
fret ทำออกมางานใช้ได้
การใช่ผมผมลองก่อนหาแล้วเรื่องแบบการเล่นเรื่องคอเรื่องฮาร์ดแวร์ทุกอย่างดูดีมาก
ใช่ใช่ดูดีก็คือถ้าจะไปต่อมันแทบแค่แค่จะเปลี่ยนปิกอัพอย่างเดียวก็ไปต่อเลย
ดู อ่า อ่าใช่ใช่ด้วยด้วยการที่แบบ structure ดีทุกอย่างมันดีมันเสียคือมันเสียอย่างเดียวแค่เรื่องแค่เรื่องปิกอัพที่แบบมัน
output ใช่ไหม
มันเอามัน output มันน้อยไปหน่อยบวกกับ character ที่มันแบบไม่ค่อยจะพึงประสงค์สักนิดนึงคือคือ low คือ low output ไม่ว่าแต่ว่า character แต่ว่า character มันมันผิดที่ผิดทางไปหน่อย
อืม
ถ้าแบบ character มันเน้นย่านกลางอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าคุณ low output มันมันก็ยัง
มันก็จะเกิดความ punchy
มันเองก็ยังจะเหมือนกับว่าเฮ้ยเออเรายังมีความรู้สึกว่าเรายังอยากจะไปต่อกับปิกอัพชุดนี้ได้
อืม
แต่พอแต่พอมันเน้นที่ย่าน low มากมากกว่าเนี่ยมันกลายเป็นว่าการที่เราจะไปต่อกับปิกอัพชุดนี้มันยาก
ใช่ มันไม่ cut through mix อะเวลาโซโล่ปุ๊บมันไม่
เออ เออ
cut through mix แล้วมันไปปนกับพวกเครื่องเบส
เออ อืม
อะไรพวกเนี้ย มันจะมีปัญหา
ขอลองขอลองอะไรอย่างได้ไหม
อ่า
อันนี้ clean อยู่ปะ
เออ clean ใช่ป่ะ ปิดก่อน
เออคืออยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดจูนขึ้นมาจริงๆถ้าเกิดจูนจูน amp ขึ้นมาจริงๆมันจะช่วยได้ประมาณไหน
ก็ยังแบบไม่ค่อย spanky อะตัดคอย
อืมก็ยังไม่ก็ยังไม่มาอันนี้อันนี้คือย่านแหลมปรับสุดแล้วนะปรับย่าน mid เกือบสุดแล้วเหมือนกันย่านย่าน low แทบแบบคือจะแทบแบบคือจะปิดแอปคือคือจะปิดแล้วอ่ะ
เออ
ก็ยังก็ยังเค้นไม่ออกอ่ะ
อืม
ก็เลยแบบ
ทื่อหน่อยเวลาผสม
คือช่วยคือช่วยยากต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเป็นเป็นปิกอัพชุดที่เราช่วยเราช่วยมันได้ยากมันควรมันเป็นกีตาร์ที่ควรจะถูกไปต่อแต่ด้วยแต่การไปต่อของมันเนี่ยมันมันมันต้องไปต่อแค่จุดเดียวก็ถือว่าเป็นอะไรที่ที่คุ้มค่ากับการลงทุนประมาณนึงเลยนะ
คือเนี่ย ใช่ผมว่ายกเซตยกเซตปิกอัพเนี่ยมันมันดีเลยนะตัวเนี้ยเพราะโครงสร้างทุกอย่างมันได้ไงฮะ
อืม
สัมผัสก็ดีทุกอย่างดี
ลูกบิดก็ดีคันโยกก็ดีคอก็ดี fret ก็ดี
ใช่มันมันมันคุ้มกับแปดพันที่ที่ได้มาพวกโครงสร้าง แต่แค่
ซาวปิกอัพ
ปิกอัพ sound มันไม่ไม่ไม่ค่อยเนี่ย
มันยังมันยังไม่ได้
อืม
หรือบางทีเราอาจจะลองที่ ที่ saddle ก็ได้อะไรอย่างนี้
อืม
ก็ต้องก็ต้องไปลองลองวิเคราะห์กันเองว่าสำหรับแต่ละคนคุณคุณมองว่าไอการที่ไม่มีปัญหาอย่างเงี้ยคุณอยากคุณอยากจะชดเชยมันด้วยอะไร
ใช่
อันนี้ก็แล้วแต่คน
แต่สำหรับเราสองคนนะ
เรามองเรามองที่เรามองที่ปิกอัพเป็นจุด
ปิกอัพ ใช่ เพราะว่าจุดสำคัญของมันคือ
สำคัญ
output มันต่ำไปหน่อย
อืมมันมันคือเค้นขนาดเค้นแล้วก็ยังไม่ออกไอไอความเป็นประกายของย่าน
ใช่
high
อืม
ที่มี overtone ไอพวกนี้มันยังมันยังไม่มาความจิกความจิกมันยังไม่มา ซึ่งตรงนี้มองส่วนตัวผมมองว่าตรงนี้มันเป็นมันเป็นปัญหาทางด้าน character เลยล่ะ เพราะว่าภายในนิยามของคำว่า Strat กับกับ single coil สิ่งนี้มันควรมี
อืม
โอเค โอเค คือ humbucker character ประมาณนี้มันมันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่ารับได้อ่ะ
Humbucker มันมันมันเป็นเหมือนตัวเลือกได้ว่าคุณต้องการแต่พอมันเป็น
อ่า
single coil ปุ๊บเนี่ย
คอย
ความ sparkle อ่ะมันต้องมีอ่ะความ spanky ความ sparkle ความเป็นแบบ
อ่าความเป็นประกายกี้อ่ะ มันต้องมา
สู้มืออ่ะเออเสียงที่มันสู้มือแบบ
อ่า ความ twang
ใช
จักๆเนี้ยมันมันต้องมีด้วยด้วยทรงของมันด้วยปิกอัพของมัน
่ ใช่ครับ
แต่มันขาดจุดนี้ไปจริงๆก็ นั่นแหละฮะ ก็ลองลองดูแต่ละคนมีวิธีการแก้ปัญหาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่แต่อันนี้คือแบบสิ่งที่เราวิเคราะห์ออกมา
อืม ก็อย่างว่านะครับเป็นสิ่งที่ที่ต้องไปต่อ แต่เรื่องของฮาร์ดแวร์ทุกอย่างยังยืนยันคำเดิม อยู่ในเกณฑ์เยี่ยม
อยู่ในเกณฑ์เยี่ยมครับ
ก็นั่นแหละฮะ ก็สำหรับคร่าวๆตัวนี้กับ Gusta ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
หรูหราหรูหราหมาเห่า
หน้าตาดูหรูหราอยู่แล้ว
เออ เป็นอะไรที่แบบคือคือยกคือยกไปเล่นที่ไหนก็หล่ออะ
ใช่ ผมบอกเลยว่าผมชอบชอบคอแบบไซส์นี้มาก
อืม
พอดีมือเป๊ะ มือเล็ก
อืม ใครอยากได้เป็นแบบ Strat Super Strat หล่อๆ ก็
ใช่ เนียบๆเท่ๆ ดูแบบเท่ๆ Gusta
Gusta ก็สามารถหาหาได้หาได้ตามห้างทั่วไป
Black Black Edition ส่วนมากเขาจะขึ้นห้าง ใช่ไหม Music Arm
อ่า ได้ Music Arm ถ้าจะไม่ผิดมีที่ซีคอนศรีนครินทร์มีฟิวเจอร์พาร์ครังสิตใช่ไหม ถ้ามีที่ไหนวะผมนึกไม่ออก
ผมมาประจำมาฟิวเจอร์พาร์ครังสิต <laughs>
ก็ไปซื้อสายกัน ก็บ้านบ้านอยู่แถวนั้นก็ไปซื้อสายกัน ซื้อสายซื้อ pick อะไรแบบเร่งเร่งด่วนอยู่แถวนั้น ก็ก็ Music Arm ก็เป็นอะไรที่แบบเออคล่องคล่องตัวดีสำหรับคนที่อยู่แถวนั้น
ครับผม
ก็สำหรับช่องเราก็ฝากช่องทางไว้ด้วยนะฮะไม่ว่าไม่ว่าจะกาเออมันไม่
ครับ
Skype Discord
<laughs>
Discord Discord ก็สามารถกดจอยได้ทุกอย่างจะอยู่ใน subscribe มีเพจ Facebook Facebook อะไรอย่างนี้ฝากกด sub ช่องเราด้วยนะฮะก็
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันนะฮะ
ครับ
ไปกันก่อน
ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม